สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Quetzal นะฮะต่อจาก part ที่แล้วผมนะฮะอ่ะ gen หกขึ้นไปมีโพยแล้วนะครับผมมีโพยจากทางบ้านมาแล้วอันนั้นก็อ่า gen นั่นนะมันไม่มีโพยนะครับผมต่อไปนะผมมา gen หกให้จับเซอร์นิอัสตัวแรกเลยเนาะ Pokemon อะไรก็ได้ gen หกตัวละครเทรนเนอร์ gen หกที่ซาฟารีโอเคอ่าตัวละคร gen หกอ่า player ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีเซเลน่านี่ฮะอ่าไปครับ โอเค Pokemon gen หกอ่าพี่กบใช่เลย gen หกนะผม โอเค พวกนี้เก็บไปก่อนนะ พี่กบ gen หกอ่า gen ที่หก Pokemon เขตคาร์ลอสเดี๋ยวนะ ต้องตั้งใจดูก่อน <laughs> ว่าเรามีบ้างเปล่า เออ นี่ อ่ะ ไฟแอโร่อ่า พี่เป็ดนี่โอโรล่าป่ะวะ อ่า น่าจะไม่มีละนะฮะ แค่นี้เหรอ เรามีกันแค่นี้ใช่ไหม โอเค มีกันแค่นี้นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมมาไปจับเพิ่มครับ อ่า ไฟแอโร่ไปจับไหนมาวะ ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวนี้ เอานกนี่แหละ <laughs> คิดไม่ออกเอานกนี่แหละ แต่ผมยังย่องไม่เป็นอีกเลยนะ มันกดย่องปุ่มไหนก่อน เนี่ย กด เอส ค้างไว้ป่ะ ไม่ได้ มันกดปุ่มไหนก่อน ย่องย่องเหรอ ไม่ได้ ผมไม่ใช่จักรยานปะจักรยานย่อง เฮ้ย ตัวละครเซเลน่ามีสัตว์ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย มีจักรยานนะครับผม นี่เหรอ เออ เราเปิดเปิดดูฮะ ต้องลองครับผมว่าจะย่องปุ่มไหน จนกว่าเราจะได้ ไม่ได้แฮะ นี่ป่ะ หรือต้องเดินเดินทีละอัน ไม่ได้ มันปุ่มไหนวะย่องอ่ะ เออ อ่ะ เอาใหม่นะ กดปุ่ม C ปุ่ม A อ๋อ ได้แล้ว ปุ่ม A ปุ่มคุยกับ เอ็น พี ซี นั่นแหละ ปุ่มคุย เอ็น พี ซี อ่ะ อ๋อ ได้ละ เออ อะโดเว้ย งงมาตั้งนาน ปุ่มคุยกับ เอ็น พี ซี โอเค โอ้โห ว่าปุ่มไหน ปุ่ม อ่ะ คุย เอ็น พี ซี นะผม ปุ่มนี้แหละ ค้างไว้ ต้องกดค้างไว้นะผม โอเค โอเค มา กดคุย คุยกับ เอ็น พี ซี ค้างไว้ มา ควิกบอลนะ ห้ามปล่อยปุ่มคุยกับ เอ็น พี ซี ค้างไว้เด็ดขาด อ่า โอเค ครบแล้วเนาะ เออ เกินมาตัวหนึ่ง <coughs> อ่า ซาฟารี ซาฟารีโซน ลืมไง เออ ต้องเปิดโพยก่อน ตื้อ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  เอามันไปเก็บหนึ่งตัวครับผม มันเกินมา โอเค <coughs> ไปฮะ <laughs> เผลอกด กดย่องไปเลยเนี่ย เออ กดย่องอะ มัน auto auto walk ปะเนี่ย เอ้า มัน auto วิ่งเฉยเลย อ๋อ กดปุ่ม A เพื่อ auto โถโถเอ้ย ก็มันกด A มันดังเป้งไม่เป้ง กดอะไรวะ อ่ะ เจอละ จงออกมาไทยไคเดน นายพร้อมมาช็อตแล้วใช่ไหม ไทยไคเดน อยู่ไหน อ่า <coughs> ชึบชึบ ชึบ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  ไป ชิป เอฟ หนึ่ง เซฟไว้ก่อน เซฟอีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน Let's go Let's battle versus Xerneas โอเค เผาสวิปเผาสวิปเผาสวิปล่วงฮะ Thunder Wave พี่กบ อ่าดิชาร์จล่วงนะดิชาร์จล่วงเลย ดูเอลวิงบีดก็ล่วงเหมือนกันฮะ อันตราบอล อันตราบอล เฮ้ยทีพี่พี่กบตีรัวๆเลย อ้าว อ้าว ตีได้เหรอ อ้าว ไปดูโพยตัวตัวต่อไปกัน อ่าอีเวลเท่า Pokemon อะไรก็ได้ gen หกใช้ตัวละครเทรนเนอร์ gen หกที่ภูเขา โอเคไม่ต้องเปลี่ยนทีมนะฮะ อ่าบินครับ ไปอย่างเมืองนี้ ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนม่อนก่อน วันเจนหก สแนป นก นก ไปครบ ตึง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  วิ่งทางเดิมเลยครับ ไปทางนี้ <coughs> ช่วงนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะทำงานหนักเป็นพิเศษครับก็เลยป่วยนะครับผม ผม แบบไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะเออ นะฮะสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วก็ยังป่วย ต้องทำงานหนักเลย ช่วงนี้นี่ทำต้องบอกว่า เป็นคนต้องแบบหาเลี้ยงทั้งครอบครัวนะฮะ โอเค เซฟนะครับผม <coughs> มา ไป Let's battle versus Yveltal อืมฮึ ควิกบอล อุ้ย เอาจริง จบแล้วเหรอ ควิกบอลดอกเดียวเลย save สิครับคุณผู้ชม ไปตัวต่อไป เปิดโพยเปิดโพย อ่าซีการ์ด เดี๋ยวนะ พวกมาไล่ gen หกตัวคอน gen หกต้องจับเซรัสกับอีเวอร์ทัลมาก่อน ที่ Battle Frontier โอเค Battle Frontier อ๋อ โอเคถ้ำของซีการ์ดนั้นจะต้องมีบัวรดน้ำด้วยนะ ไปที่ key item ผมบัวรดน้ำเรามีหรือเปล่า เออ บัวรดน้ำ มีละมีละนะฮะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะพาทุกคนไปเอาบัวรดน้ำด้วยนะครับผมอ่ะ บัวรดน้ำเอาที่เมืองนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยไปไม่ได้นะครับผมปึ๊บมาทางนี้เนาะ ล่วงมาทางนี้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  นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ คนนี้เขาจะให้บัวรดน้ำกับเรานะครับผม อ่ะมันเอาไว้ใช้รดน้ำได้นะครับผม โอเคต่อไปเราก็จะไปที่ Battle Frontier นะฮะ อืม มันจะมีแบบทาง ทางข้างบนน่ะ นี่เนี่ย อ่าใช้อันนี้ครับบัวรดน้ำลดไปครับ อาชืบ มา ลันเลยฮะ โอเค อือ ไปฮะ ซีการ์ด เดี๋ยวนะ ผมว่าเราเกินป่ะ เกินมาตัวหนึ่ง โอเค เอ้ยเกินก็ได้ไหมนะ อ่ะชิป เอฟ หนึ่ง ไปเลยครับ ต้องควิกวันพิฆาตตัวเดียวนี่ก็คือ อี โวทัล เลยนะฮะ อืม บอล ควิกบอล ไม่ไม่พิฆาตแล้วครับ โอ้โห ขอสวิตครับ ขอสวิตโอ้ยซีการ์ดร้อยซีการ์ดร้อย ซีการ์ดร้อยก็มา ซีการ์ดร้อยฮะ ขอสวิป ขอสวิป ไปฟอสวิปฟอสวิป อ่าตัวนี้ช็อตไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม อันตราบอลมา หนึ่งลูกครับ สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก หกลูก เจ็ดลูก แปดลูก เก้าลูก สิบลูก สิบเอ็ดลูก ไฮเป๋อโผฉัน ไฮเป๋อโผฉัน สิบสองลูก สิบสามลูก สิบสี่ลูก สิบห้าลูก สิบหกลูก สิบเจ็ดลูก สิบแปดลูก สิบเก้าลูก ยี่สิบลูก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลเวลบอล ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปลาผิดดีกว่าปลาฮัมเมอร์บอลดีกว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดลูก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง ชุบชีวิตก่อน ชุบกบ ชุบเสนียด ซุปอีวิวทัล ไป ถามว่าบอล กี่ลูกแล้วไม่รู้จะไม่ได้ ถามว่าบอลรัวๆอืม มันต้องได้ดิเฮ้ย นี่ถึงขั้นทามเมื่อบอลแล้วนะ เออ ตัวนี้เหนียวจริงๆฮะ เหนียวเกิน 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 ยังเหนียว ขนาดนั้นเลย ถามว่าวัน สตั๊กเจิ้นปะเนี่ย อ่ะ ผมว่าจะไม่สต็อกเจิ้นนะ เอา เออ โอ้โถเอ้ย โอ้ ได้เรียบร้อยต่อตัวต่อไป ตัวต่อไปคือเดียนซี่พกคาบิงห้าตัวที่ถ้ำเมืองยิมต่อสู้และเอ๊ะไม่เขียนมาด้วยว่าคาบิงมันจับที่ไหนแล้วโอ้ย <laughs> โอเคนะผมคาบิงห้าตัวที่ถ้ำเมืองยิมต่อสู้ เอ่อยิมต่อสู้ทางนู้นไหม คาบิงจะจับตรงนี้ป่ะ อืมฮึ คาบิง โคตรไกลนะครับผม เนี่ยคาบิงเคยจับแล้วนะครับผม ถ้ำนี้เลยนะฮะ โอเคดี เออ คาบิงคาบิงเออ เอาอยู่ข้างในเหรอเนี่ย เอา ไม่มีนี่ว่า เอาเวรละ อยู่ข้างในอีกเหรอ อืม เข้าไปอีกแป๊บหนึ่ง ไม่มี เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วคาบิงคาบิง ทำไมดูรูปแล้วมันไม่มีวะ ควิกบอล บอลสวิป โอเค อ่าเลเวลบอลครับ เออ โอ้อยู่ข้างหลังล่างสุดเลยโอ้ นะฮะทุบปุ๊บคาบิงคาบิง คาบิงคาบิงคาบิง อืม ควิกบอล เอาสวิป จับยากกว่าอีเวอร์เท่าอีกนะเนี่ย ควิกบอลไม่ไม่พิฆาตนะครับผม ขาเอ้ยอ๋อวิ่งวิ่ง โอเค ควิกบอลพิฆาตไม่ได้หรอ ก็ได้นี่ โอ้โห หนีเกิน หนีไปไกลเกิน อืม มา เป๋าสวิป เลเวลบอล โอเค กี่ตัวแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งครับ คาบิง อ่า มานี่เลยคาบิง เป๋าสวิปครับ เลเวลบอลฮะ โอเค เอากบไปเก็บนะผม พี ซี ดิสโพส เอากบไปเก็บ เสร็จแล้ว ทำการฉีดรีเพลนะครับผม ไม่งั้นจะล่วงนะ <laughs> อ่า แม็กรีเพลนะผม อืม ชิป เอฟ หนึ่ง เซฟก่อน อ๋อ มอนที่เราจับมันเวลน้อยนี่มา ถูกป่ะเนี่ย ไม่ถูก ไปสุดเส้นทางนี้ สุดเส้นทางไปขอบฟ้า ชะตาได้กำหนด ไม่อาจจะคบกัน แต่ตัวฉันไม่เคยจะลืมเธอ ภาพเก่าคือย้อนมา จุดจบคือน้ำตา อ่า มา อืม เก็บให้หมดครับผม พี่กบ ตามด้วย พอกบแล้วก็เขียดนะครับผม ปึ๊บ โอเค ดี เอ็น ซี นะครับผม รู้สึกว่าลิขสิทธิ์เขาจะแปลว่า ดี เอ็น ซี ดี เอ็น ไป Let's battle เวลยี่สิบ ควิกบอล เฟลสวิป เลเวลบอล ติดเลยนะผม เวลน้อยนะผมโอ้โห ไปครับ เรียบร้อยฮะ ตัวต่อไปก็เป็นฮุปป้า ไหนดูดิ ท่าทิพย์ร้อยแปดตรงซากเรือต้องให้กุญแจด้วย อาโว โวเคเนียนต้องใช้ท่าสเกลห้าตัวถึงบ่อออนเซ็น ตรงยิมบ่อออนเซ็นโอเคนะฮะ ห้าทิปห้าทิป อืมงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปต่อใน part หน้านะครับผมนะ คลิปจะไม่ได้ยาวเกินไปนะครับผม เดี๋ยวลงไปคนขี้เกียจดูนะ <laughs> อีกอย่างเลยผมไปทำธุระต่อละนะครับผมวันนี้วันเสาร์มันมีบอลนะเอาละมาไปเจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม